ว้าว พวกเธอคิดว่ามีอะไรข้างในอะ เดี๋ยวเราก็รู้กัน โอ้ หมากฝรั่ง เยี่ยมมากเลย มาเป็นบันไดเลย ฉันรักหมากฝรั่งที่สุดเลย อืม ฉันว่าฉันก็ไม่แย่เหมือนกันนะ โอ้มีแค่เดียวเองเหรอ โอเค
Oh, man!
โอ้โห ว้าว มาเป็นหอคอยหมากฝรั่งสูงเลย ใช่ซูซี่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เธอโชคไม่ดีนะ งั้นเธอเริ่มก่อนเลย ก็ตามนั้นเลย โอเค งั้นเอากระดาษหมากฝรั่งออกก่อนนะ หมากฝรั่งเข้าปากแล้ว ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้เกือบแล้ว โอ้โทษทีนะเคท โอมเธอยิงเข้ามาในคิ้วฉันพอดีเลย ไม่ตลกนะ ฉันต้องเอามันออกเดี๋ยวนี้อ๋อง่ายกว่าที่คิด อะไรเนี่ย นั่นคิ้วฉันนี่ โอ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า ไม่ได้ผล อย่าหัวเราะฉันสิสาวๆ ฉันไม่มีคิ้วไม่ได้นะ โอ้ยครั้งนี้ได้ผลนะ หยุดหัวเราะแล้วก็กินได้สักทีสิ
Okay.
ง่ายมาก แค่ขยับมือเล็กน้อย กระดาษห่อก็ออกไป และตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว อืมหมากฝรั่งอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันจะปลดลูกโป่งยักษ์ออกมา ฉันคิดว่าฉันมีแผนแล้วล่ะ และบุ้ม ฮ่าฮ่าแคนดี้เธอมีหนวดด้วย นี่ไม่ตลกเลยนะ ดูสิหมากฝรั่งติดหน้าฉันเต็มเลย
P U.
เดี๋ยวฉันจะเก็บมาเคี้ยวใหม่กันได้ ไม่ได้สูญเสียรสชาติสักหน่อย อร่อยอยู่ดีเลย
Come on!
ถึงตาเธอแล้วล่ะเคท เออก็ได้ เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วฉันจะเป่ามันทิ้ง โอ้ ดีมาก ว้าว ปอดเธอแข็งแรงมาก โอ้ใช่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเคี้ยวมะฝรั่งแล้วก็เป่าแล้ว ดูนะสาวๆ เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันจะผูกเชือกไว้ แล้วก็มัดมันกับเก้าอี้ละ แบบนี้เลย
What?
เอิมเธอกำลังทำอะไรนะ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ อีกลูกนะ แล้วก็อีกลูก ดูสิมีลูกโป่งกี่ลูกแล้ว อะไรนะ เอ๊ะฉันกำลังลอยขึ้นไปบนฟ้าอ้ายช่วยด้วย แล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะ มันเป็นความผิดของเธอเองนะ ไปกันเถอะ เย้ โดนัท ฉันรักมันที่สุดเลย แล้วของฉันล่ะ ยูฮูฉันก็ได้โดนัทเหมือนกัน เคลือบด้วยรสโปรดของฉันเลยนะเนี่ย เยี่ยม ว้าวฉันโชคดีจังเลยภูเขาเป็นโดนัทเลยทั้งหมดนี่สำหรับฉัน หยุดจ้องได้แล้วลองของตัวเองแล้วสิ เออมีไอเดียแล้วล่ะ นี่คือแว่นตาของฉันเองล่ะ เป็นไงเข้ากับฉันมาก จะลองแสดงให้เธอดูว่าความสง่างามของฉันเป็นยังไง ผ้าเช็ดปาก ช้อนแล้วก็ส้อม และหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับชิมด้วยนะ มาลองกันเลย เอาล่ะ รสชาติล้ำลึกอร่อยเหาะมาก สาวๆหยุดหัวเราะนะ ฉันแค่รู้เยอะเกี่ยวกับการชิมนะ แต่ก็ได้เวลาเปลี่ยนชุดแล้วล่ะ ตาเธอแล้วล่ะเคท
Hey!
ฉันสินะ
Okay.
ใช่ฉันพร้อมแล้ว อร่อยจังเลย อืมอร่อยเกินคาดจริงๆดีจนต้องเลียนิ้วเลยนะเนี่ย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ใส่โดนัทลงไปทุกนิ้วเลย มาลองกัน โอ้ใช่นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการฉันรักโดนัทที่สุดเลย
Oh, come on!
ว้าวชิ้นสุดท้ายนี่ดีที่สุดเลยนะเนี่ย โอ้ขอบคุณนะตอนนี้ตาเธอแล้วแคนดี้ อืมฉันจะกินให้หมดยังไงเนี่ย ใช่แล้วความคิดดีๆเอาโดนัทมาสร้างเป็นหอคอยไงล่ะ ฉันจะวางซ้อนกันทีละชิ้น โอ้ใช่มันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ดูสิสาวๆมันสูงขนาดไหนกัน โอ้ดูเหมือนมันจะงอนเงนนั่นเนี่ย ใจเย็นๆสิอย่าพึ่งเออ
Oh, man!
นี่เธอยังมีชีวิตอยู่ไหม เธอถูกโจมตีหนักเลย โอ้โดนัท อร่อยจังเลย อ่ะมันตลกมากเลยใช่ไหม แล้วครั้งนี้คืออะไรนะ อะไรนะนั่นพริกเหรอโอ้ไม่ไม่ไม่ แล้วฉันล่ะ พริกต้องหลายเม็ดเลยอะ
Oh, man!
อะไรนะ ภูเขาทั้งโลกเลย สาวๆฉันรู้สึกเหมือนจะไม่สบาย โอ๊ย งั้นซูซี่เริ่มก่อนเลยละกัน โอ้เอาเถอะมาลองกันเถอะ โอ้ยรู้สึกว่าจะเผ็ดมากเลย มันเผ็ดเกินไปแล้ว โอ้ไม่นะ เคทฉันขอน้ำด่วนเลย แล้วเข้าช่วยฉันด้วย ได้ได้ได้
Forget it.
ขอบคุณนะ เร็วเข้า แคนดี้ถึงตาเธอแล้ว โอ้สาวๆรู้ไหมฉันไม่อยากกินเลยอะ
Oh, come on! Oh, no!
แต่ฉันต้องทำใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ดีกว่าถ้ากินมันทั้งหมดพร้อมกันเลยละกัน ฉันจะกินให้หมดครั้งเดียวเลย โอ๊ยนี่มันแย่มาก ฉันจะพ่นไฟแล้ว
Uh-oh!
โอ้ไม่นะ ช่วยฉันด้วย
Bingo!
เราต้องช่วยแคนดี้แล้วล่ะ ดีนะที่ฉันมีถังดับเพลิงด้วย รอก่อนนะ แบบนี้แหละ อีกนิดเดียว เธอเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ฉันเต็มไปด้วยโฟมเลย แต่ก็ขอบคุณนะ ไม่เป็นปัญหา
Oh, man!
ไม่เหมือนพริกภูเขาลูกนี้ โอเค เคทต้องรวบรวมสติ เธอทำได้ มันก็แค่พริก อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันไม่ใช่แค่พริก
What?
อ๋ออะไรกันเนี่ย ฉันอยู่ในอวกาศเหรอ ที่นี่อยู่ไหน สวยจังเลยนั่นเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันกำลังตกลงสู่พื้นแล้ว ทุกอย่างโอเคไหม แล้วก็เรามีอะไรในนี้นะ อะไรนะ ไข่ดิบเหรอ ไม่จริง ฉันได้แค่ไข่ใบเดียว โอ้ฉันได้เป็นกองภูเขาเลย ทำยังไงดี เริ่มเลยซูซี่ โอเค แค่นึกถึงไข่ก็ขยะแขยงแล้ว โอเค รุบเอาไว้ ฉันแค่ตอกมาใส่ปาก อ๋อเธอทำจริงๆด้วย เออน่าสยะเสยที่สุดเลย จะลบรสชาตินี้ได้ยังไง หยุดหัวเราะนะ แล้วเข้าเคส โอ้ บางทีปิ๊งไอเดียแล้ว ตอนนี้ฉันสับมันได้ท่าคาราเต้ของฉัน โอ้ยะพร้อมแล้ว สับให้หมดเลย ใช่แล้วสาวๆ แต่นั่นยังไม่หมดนะ ฉันต้องการหลอดด้วยล่ะ และตอนนี้ฉันจะดื่มมันอย่างรวดเร็ว ลุยเลย อ๋อน่าสยดสะเอียน เป็นไปไม่ได้ที่จะดื่มมัน ไข่พวกนั้น มาดูกันเถอะ ตาเธอแล้วแคนดี้ ฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ
Okay.
อาจจะด้วยอันนี้ก็ได้ โอ้ไม่ โอ้ไม่นะเพราะมันกระหน่ำลงมาที่ฉัน ฉันเต็มไปด้วยไข่งอกๆพวกนี้ แถมไข่แดงไหลเข้าไปในปากฉันด้วย โอ้อย่าหัวเราะสิสาวๆ ขอให้ฉันโชคดีบ้างนะ อะไรนะมันฝรั่งเล็กขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ส่วนฉันได้เต็มกระป๋องเลย และรสชาติดีกว่าด้วย แล้วเธอมาอะไรน่ะซูซี่ โอ้ว้าว มันฝรั่งทอดเยอะมากนั่นสำหรับฉันแล้วนะเนี่ย อ่ะซูซี่โชคร้ายจริงๆด้วย แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ปิ๊งไอเดียแล้ว ดรซูซานอยู่กับเธอแล้วล่ะ ได้เวลาสำรวจตัวอย่างของเราแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นมันฝรั่งทอดธรรมดานะ จำเป็นต้องมีการชิมด้วย
Cool!
โอ้ไม่เลวเลย แต่น่าเสียดายที่มันเล็กมาก
Oh, man!
ไม่ตลกเลยนะ เอาเลยเคทมาดูของเธอกันเถอะ ง่ายมาก สวัสดีขนม
What?
เออมันเปิดไม่ออกอะไม่ มันแน่นมาก เปิดสิเจ้ากระป๋องโง่ อะไรกันเนี่ย ไม่ตลกเลยนะ อะไรกัน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีความคิดแล้ว ฉันตัดมันเดี๋ยวนี้เลย ดูสิ ฉันมีเลื่อย ระวังด้วย อ๋ออย่างนี้เลย เรียบร้อย และตอนนี้ดูให้ดีนะ เอาล่ะ มาเลยหนึ่ง สอง สาม ฉันรับได้หมดเลยล่ะพวกเธอชอบมันไหมฉันรู้ เจ๋งใช่ไหมล่ะ โอ๊ย โอ้โอ้โอ้ใช่ ถึงตาฉันแล้วล่ะ มาเริ่มกันเลย โอ้ ฉันรักมันฝรั่งมากเลย กรอบมาก มากกว่านี้อีก ฉันจะกินให้หมดเลยละทั้งหมดนี้ โอ้ย โอ้ใช่ ขออีกนะ ฉันสบายดี โอ้ย ฉันต้องการหมวกนิรภัยละ ตอนนี้ฉันก็ไม่เจ็บแล้ว โอ้ยอีกแล้วเหรอ โดนจังๆเลย พอกันทีเธอวอนเองนะ ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอารถมันเลย ได้เวลาพังมันแล้ว เอาล่ะ พร้อมนะ โจมตี เก่งมากเลยซูซี่ ตีมือหน่อย
Awesome!
โอ้ไม่นะมันฝรั่งของฉันหกหมดเลย ฉันว่าในที่สุดฉันกำลังคิดค้นช็อกโกแลตที่ไม่มีวันหมด ฉันรู้สึกว่าในถ้วยมันยังไม่พอ ไม่ เธอกำลังทำลายทุกอย่าง ไม่หรอกอ๋อฉันเลยไม่มีสิ่งผิดปกติกับช็อกโกแลต มันกำลังเคลื่อนไหว ว้าว ช็อกโกแลตมันเพิ่งระเบิด เอ่อ เธอมีช็อกโกแลตเต็มหน้าไปหมดเลย ฮ่าฮ่า เธอด้วย แต่แปลกจัง แม้แต่ไอโฟนของฉันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เหมือนช็อกโกแลตแท่งเลย ดูสิ มันคือช็อกโกแลต แถมมันยังอร่อยด้วย จริงเหรอ เธอโกหกหรือเปล่า ขอฉันลองหน่อย มันยอดไปเลย ว้าว ดูสิ ทองของจริง ฉันก็ได้เหมือนกัน แต่ฉันว่ามีใครในพวกเราได้ช็อกโกแลต ทองก้อนของฉันกลิ่นหอมมาก หวังว่าเป็นฉันนะ งั้นก็ลองสิ ใช่ ฉันได้ช็อกโกแลต ฉันไม่ต้องการทองหรอก จริงเหรอ บางทีฉันอาจจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ฉันรู้สึกได้ แล้วเธอชอบไหม มันเป็นช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่ และไม่ พอกัดมันฟันฉันก็หลุดหมดเลย ใช่ เธอได้รับผลกระทบสุดๆ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผน เธออาจจะไม่รู้แต่ฉันเคยเรียนหมอฟันมาก่อน อาปากกว้างๆ ฉันจะซ่อมมันให้เหมือนใหม่เลย ไม่ ฉันจะซ่อมมันด้วยทองของเธอ ว้าว ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไร นี่มันงานช้างเลย ครั้งนี้มาปิดตากันเถอะอเล็กซ์ แบบนี้มันจะสนุกยิ่งขึ้น ก็นี่มันง่ายมากเลย เอาไม่นะ ฉันได้พริก หวังว่าอเล็กซ์จะกินให้อร่อยนะ ปล่อยให้เขาจัดการมันดีกว่า เอาละมาเปิดฝากัน ฉันได้พริกที่ทำจากช็อกโกแลต เอาไม่นะ ฉันได้ของจริง มันต้องเผ็ดสุดๆ แต่เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ เอางั้นฉันจะลองพริกหวานของฉันแล้วนะ ฉันว่าฉันคงไม่มีทางเลือกหรอกมั้ง แปลกจัง มันไม่เผ็ดเลย ดูสิ มันทำมาจากช็อกโกแลต เดี๋ยวก่อนนะ บาร์บี้ เธอแน่ใจนะว่าของเธออร่อยอะ
Oh, no!
ฮะ เอาไม่นะ อ้าวมันพริกอยู่ข้างใน ช่วยด้วย ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ฉันว่าน้ำจะช่วยได้
Okay.
อ้านั่นมันน้ำร้อน มันร้อน โทษที เดี๋ยวฉันกลับมานะ ระหว่างที่เธอไปนั้นฉันช่วยตัวเองก่อน เฮ้ยเขายังชั่วหน่อย นี่ไง ฉันเอานมมาเป็นถังเลย เพื่อเธอ ปิดตาไว้นะ ไม่ ฉันหายเผ็ดตั้งนานแล้วเล็กซ์ ว้าว Pop It เจ๋ง มันคือของเล่นคลายเครียดที่เยี่ยมมาก เห็นด้วย มันดีที่สุดเลย แต่เธอไม่คิดมันแปลกๆหรอที่เราได้ของจริงทั้งคู่น่ะ หนึ่งในพวกเราต้องได้ช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ ฉันลองของฉันแล้วแต่มันกินไม่ได้ ดูสิ มีเครื่องหมายคำถามอยู่ด้วย น่าสนใจดี ของฉันก็มีเหมือนกัน มากดมันกันเถอะ นี่แหละที่ฉันกำลังพูดถึง ตอนนี้ฉันได้ทั้งของเล่นและก็เค้กที่ทำมาจากช็อกโกแลต โอ้ มันเต็มไปด้วยของอร่อย นี่สิความฝันที่เป็นจริง ช็อกโกแลตรสนมของโปรดฉันเลย โอ้ ฉันว่าฉันสามารถเอาช็อกโกแลตและ Pop It ของฉันมาสนุกด้วยกันได้ นี่เป็นแม่พิมพ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทำช็อกโกแลตเจ๋งๆเลย ฉันต้องการแค่อีกอย่างเดียว เสร็จแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มี Pop It ที่ทำมาจากช็อกโกแลตน่ากินสุดๆ
อย่างน้อยก็ขอฉันกัดสักคำ
ไม่มีทางหรอกยะ เธอแค่นั่งเฉยๆแล้วพยายามอย่าอิจฉานะ
ยายตะกละ แล้วก็ทำไมฉันถึงนั่งอยู่เฉยๆนะฉันก็มีโค้กเหมือนกันฉันแค่เทมันลงใน Pop It ของฉัน ที่เหลือก็ทำตามที่บาร์บี้ทำ
เธอทำอะไรเจ๋งๆแบบฉันไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
โอ๊ย เจ็บนะ ดูสิว่าเธอทำมันลงไป
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันก็แค่รีบกินไอติมโคคาโคล่าแสนอร่อยของฉัน
ฉันว่าฉันน่าจะลองบ้าง
เอาสิฉันแบ่งให้ก็ได้ อีกอย่างฉันคิดว่ามันเหนียวมากเลย งั้นฉันขอกินช็อกโกแลตของเธอดีกว่าเพราะเธอคงกินไม่ได้แล้วงั้นฉันจะจัดการมันเอง เอาล่ะดูเหมือนว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน ฉันคิดว่ามันสนุกดี
ฉันด้วย เยี่ยม กระบองเพชร ฉันต้องการมันพอดี
ฉันก็ได้กระบองเพชรเหมือนกันมันมีหนามเยอะมาก อ๋อแถมยังคมอีกด้วย
จริงเหรอ งั้นฉันต้องระวังสุดๆตอนฉันเช็คของฉัน เยี่ยม ฉันจะกินหนามของมันก่อน อร่อยอะ พวกมันไม่ใช่หนามแต่เป็นขนม แล้วฉันจะกินให้หมดเลย หืม มันเป็นกระบองเพชรที่อร่อยมากเลย
ขโมย
อ้าว หนามคุกกี้ของฉันหมดแล้ว แต่ก็ยังดีนะที่ฉันมีตัวกระบองเพชรอยู่ นี่มันน่ามหัศจรรย์มาก
ฟันสีน้ำตาลของเธอก็ด้วย
พูดได้น้อยกินได้เยอะ
กระบองเพชรของฉันเป็นของจริงเพราะงั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะกินนะ แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว เพื่อที่จะให้ไม่โดนหนามตำฉันต้องโกนมันออกให้หมด
ระวังหน่อย มันกระเด็นใส่หน้าฉันหมดแล้ว
โทษทีไม่ทันมองนะ ตอนนี้ฉันก็มีกระบองเพชรล้นๆ แต่ทำไมต้องกัดมันด้วยล่ะเพราะฉันสามารถเอาส่วนที่อร่อยที่สุดของมันออกมาได้น้ำผลไม้แถมฉันยังมีหลอดพิเศษสำหรับมันด้วย เออนี่มันห่วยสุด
ฉันอยากจิบมันสักหน่อย เอาไหมฉันสิ
ๆเอาสิดื่มให้หมดเลย
โอ้ อี ฉันรู้สึกจะอ้วก
ฉันน่าจะบอกเธอว่ามันน่าเสียดสีสุด
นี่มันคือน้ำผลไม้ที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยลองเลย เย้ไอโฟนใหม่
ๆถ้าเธอได้ของจริงงั้นฉันก็ได้ช็อกโกแลตสินะ โอ้ใช่เลยนี่มันช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูนะนี่คือไอโฟนพับได้เครื่องแรกของโลก แถมยังกินได้ด้วย
เธอคิดว่าไอโฟนกินได้ของเธอดีกว่าของฉันเหรอ อ่าฮะ มันเจ๋งแค่ไหนที่เธอสามารถเอาขนมของเธอออกจากโทรศัพท์ได้ ทุกอย่างที่ฉันอยากกินจะออกมาอยู่บนจานเลย
ขอฉันลองด้วยได้ไหม
ไม่มีทาง ฉันอยากได้มากกว่านี้ โอ้ฉันไม่อยากกินแมลงสาบอะอเล็กซ์เอาไปสิ ฉันขอโทษที่ปฏิเสธเธอก่อนหน้านี้นะ
ขอบคุณมาก โอ้ แมลงสาบเอ้ย
อีน่าขยะแขยงฝันร้ายชัดๆอเล็กซ์มันอยู่บนหัวเธอน่ะ
อะไรไม่จริงฉันไม่อยากให้แกกินฉันหรอก โอ้พออย่างชั่ว
ฉันอยากลืมว่ามันเกิดอะไรขึ้น มากินกันดีกว่า อร่อย
ว้าวบาร์บี้เดี๋ยวนี้สิมันเป็นกล้องที่ดีมากเลยถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
ก็ได้ มันออกมาดูดีมาก ตอนนี้เธอก็ถ่ายรูปให้ฉันได้สิ
ได้สิเธอดูตลกมาก หน้าอะไรอะ
เป็นไงขอฉันดูหน่อย นี่มันเป็นความผิดเธอฉันถ่ายให้เธอดีมากเลยนะ โอ้ไม่ใช่เวลาอารมณ์เสียฉันได้กล้องที่ทำมาจากช็อกโกแลต เธอเห็นนั่นไหม มันเปลี่ยนแว่นตากันแดดของฉันเป็นช็อกโกแลตอะ
บ้ามากแต่ฉันขอกินมันก่อนนะ
เธอไม่แม้แต่จะแบ่งฉันบ้างเหรอ เริ่มไปได้เลยงั้นฉันจะเปลี่ยนรองเท้าของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวฉันอาจจะมีรองเท้าเทนนิสแค่คู่เดียวแต่มันก็คุ้มค่ามาก ช็อกโกแลตรูปรองเท้าอร่อยจัง
ขอฉันกัดคำเล็กๆได้ไหมนะนะเดี๋ยวฉันให้กล้องของฉันเลย
ไม่ไม่เอาอะ
งั้นฉันจะขโมยกล้องของเธอ
ฉันไม่กล้าหรอก
โอ้เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่ได้คิดมาก่อนเลยแต่ฉันก็ไม่ติดนะ ใครจะรู้ว่าบาร์บี้อร่อยมาก